ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผีการ์ตูนแคทและการ์ตูนด็อกจะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
แฟนคลับ Official
อืม
เฮ้
เป้า
ย
ซ่อมดีเพื่อน
แล้วมึงกินอะไรของมึงอยู่เนี่ย
นี่ไงขนมเนี่ยอร่อยเลย อืม
เฮ้ย
แล้วเมื่อไหร่เราจะกลับไปเป็นตัวใหญ่เหมือนเดิมเนี่ย
ไม่รู้เห็นในนั้นบอกว่ามันเขาเรียกว่ามันใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ
อ๋อ รอ แล้ว
เออ
ไม่มึงเมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จกูรอมึงตั้งแต่ห้าโมงแล้วเนี่ยเพื่อนรถสตูดิโอเนี่ย
โอเคเสร็จละ
เสร็จแล้วเหรอเฮ้ย
เออโอเค
กินขนมดิอร่อยอร่อย
อืม
อร่อย
อืม
อืม อะไรเขาเรียกวะเอ้า
ผมเอง
โอ้ยเดี๋ยว เอาเดี๋ยวไอ้นี่มันไอเฉยเลย
ไอ้เหี้ยติดคอ
เออเออผมผมมีสารสารใหม่ได้สารใหม่แกไม่ใช่สาร SCP ด้วย
SCP ก็เหรอ ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ SCP เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไร
เป็นเป็นสาร มันมันอธิบายไม่ได้ยังไม่เคยลองเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
เนี่ยขอดูหน่อยดิ
นี่
ต้องกินเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่ว่าอย่าเพิ่งกินเลยดีกว่า
อย่าเพิ่ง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 
จะจะจะเริ่มทดลองเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เพิ่งทำเสร็จเนี่ย
ตอนกลางคืนเนี่ยนะ
แต่แล้ว
ก็ได้งั้นรอพี่แป๊บนึงขนมมันอร่อย ไป
โห
ก้าวเดี๋ยวรถเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ก็ได้ไปไปทำแลบกัน
เออค่อยมาเคลียร์กัน
เอ้ยเดี๋ยวไปตาม
เดี๋ยว แล้วยุยกับ
ไปไหมไปตามไหม
แล้วไป
ไม่ได้นะ
ไปดิ
ไปดิ
อุ๊ย
อะไร เอ้า
อุ๊ยยางหมดลิ้นแล้วอุ๊ย
ของพี่ยังไม่หมดฤทธิ์เลยต้องไปในห้องเคมีอ่ะ ไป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 ตามก่อนระหว่างนี้ก็กินหนมละกัน
เออ
อยากกินหนมอ่ะไอ้เก้ากินไหมแบ่ง
ฮะกินนะ
ไม่เอาไปไปไป
ฉันไม่กินของหวาน
ละเมื่อกี้ยังแย่งกูกินอยู่เลย
อืม
บอย
ก๊อกก๊อกก๊อกไม่ค่อยอยู่ไหมครับ
เฮ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ บอย มาเปิดประตูหน่อยไม่เปิดจะเข้าไปแล้วนะ
อุ้ย
เย้วู้
What the fuck ขออนุญาต
วู้
เออ
ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับขอขออนุญาตเล่นคอมครับ
เออ เออของกูนั่นลุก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 
เดี๋ยว เฮ้ยมีอะไรอ่ะเฮ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ยบอย เปิดอะไรดูเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าน้องมันแก้วอย่ายุ่ง
โอ้โห
โอ
ต่อหน้าต่อตาแฟนเลยนะเนี่ย
้
ปิดคอมละปิดคอมละเธอไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละไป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 ลุกลุกลุก
อ่า อ่า เออจะมีมีอะไรจะพูดมีอะไรจะพูดนะ
เราเราเรามีการทดเราได้ยามาใหม่อ่ะพี่บอย่
ใช
ฮะไม่ใช่ เอ SCP ใช่ไหม
ใช่แล้ว ไม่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 
คงไม่ใช่ให้กูเป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เออบอยมีอะไรจะบอกเมื่อเช้ากูกูเจอวิธีให้เราตัวกลับไปเป็นปกติแล้วเดี๋ยวกูพาไปดู
เออ
เอาจริงไหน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 
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงรีบเอ้ยบอย โอ้ยตายแล้ว ลงดีๆดิโอ้โหจบแล้ว
ลื่นลื่น
เออ
ไปไปไป
superhero landing
เดี๋ยวทำไมทำไมของกูมันเหมือนกระโปรงเลยวะ ขนม
เอาออกก่อนดิเพื่อนเอาเอาเอาออกจากช่อง
อ่าเอา
โอ้ย
แรกก่อนเพื่อนเออเอาออกจากช่องแรกก่อนเพื่อน
เอาเหรออ่ะไป
เออเออ
บอยกินไหมขนมเนี่ย ไอ้ก้าวทำโคตรอร่อยอ่ะ
อืมเมื่อ เมื่อกี้อยู่ตรงไข่มันแล้วไม่อยากกินเลยเพื่อน
เออนะ อย่าเสียน้ำใจด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปีไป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 ก็
โอ้
อ่า
บอกคลิปไข่
โห
สองคนนั้น
ยี
ก็เลยวะ
สองคนนั้นอยู่ไหน
หืม ไหนอ่ะ
สองคนนั้นอยู่ไหน
อืม
นี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดึงดึงมาแบบ
เงินมาแล้ว
เอาอ๋อ
อะไรอะ
พอดีเตรียมของอะไรนิดหน่อย
หลงทางแบบงงไป ขนมอร่อยว่ะก้าวอ่ะแบ่งเอาไปเลย
เฮ้ยกินบ้าง
เมื่อกี้มันไปคลุกไข่ดีมแล้วไม่กินเนี่ย
นี่บอยเดี๋ยวพามาดูกลับไปเป็นร่างเดิมแน่นอนแต่นั้นมันกลับเป็นร่างปกติแล้วเพราะว่าน้ำยามันหมดฤทธิ์แล้ว
มีปีกทำไมกู
ยา
มีปีกทำไมกูบินไม่ได้วะ
นั่นดิ ช่างมันเถอะ
มัน มันก็แค่มีไว้ประดับเฉยๆนะ
นี่บอยเดี๋ยวดูกูก่อน
มันบินไม่ได้หรอก
เดี๋ยวกูโชว์
อ่า
นี่กูเพิ่งคัดสรรมา
อืม
มันไลท์ SCP แน่นอน รอดูกูอย่าเพิ่งเข้าตามมานะ
อ่า
ฟึบ นี่แล้วมันเป็นอย่างนี้ปั๊บ มาแล้ว
เฮ้ย
ทำไม
ของเขาดีจริง
ก็ก็เท่อะอืม ไปไป
ไม่เป็นไร
ไปเฮ้ยน้ามีขนมอีกไหม
เอ้า
เออไม่มีแล้วกินหมดแล้ว
มันได้จริงเหรอวะ
ขนมอยู่กับใครอ่ะ
มันได้จริงเหรอ
ผมผมกินหมดแล้ว
เหรอ บอยเข้าไป
ไปละ
เออพี่บอยไม่รู้
ไปละ ไป
บอยระวังตายนะเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ของเขาดีจริง
เฮ้ยเดี๋ยว บ้านเฮ้ยเดี๋ยว
มึง หา
แป๊บนึงทุกคนศัตรูเรามีตุ๊กตาด้วยเหรอวะเนี่ย
อ่ะ
อะ
ๆหืมเฮ้ย
เดี๋ยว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 เมียกูเมียกูเมียกู
อ๋อเหรอเอ้ยเดี๋ยว
นี่
<laughs> ตุ๊กตา
มานี่
ด่าดิ
มานี่ไปไหนแล้ววะ
ตุ๊กตาวิ่งได้
เอ้า
มานี่
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าใจเย็นเย็น
เดี๋ยวนะจุดประสงค์เราไม่ใช่มาทำให้ร่างเรากลับไปเป็นปกติเดี๋ยวก่อนกูขอกลับไปเป็นตัวเล็กก่อน กูชอบ
เฮ้ยดิฟ ดิฟ
อะไร
เดี๋ยวออกมาก่อน
ทำไม
ปั๊บ
เอ้า ได้ไงวะไม่รู้กูขอก่อนละกันไม่ต้องปิดประตูแล้ว
อ๋ออ๋อเครื่องเครื่องไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
หรอ
ผมว่าน้ำยาน่าจะมีข้อผิดพลาดอยู่นิดนึงนะ
ช่างมัน เอ้ยแต่จุดประสงค์เราไม่ได้มาอะไรอย่างนี้ก็คือว่าจุดประสงค์เราคือเจอใช่เนี่ยแหละนัดเข้าเรื่องเลย
เมื่อกี้ เดี๋ยว เจออะไรเจออะไร
นี่แหละ
อ่าเข้าเรื่องเลย
อันอันนี้เป็นสารที่ทำให้เราเหมือนคล้ายกันแหละแต่ว่าพอดีผมไม่รู้มันคืออะไร
ไหนพี่ขอกินหน่อย
เดี๋ยวไม่กิน
อย่ากินนะอย่าเพิ่งกินนะ
เรายังไม่รู้เลย
เอ้ย
นะพี่ขอเรียนหน่อย
เอ้ย
หืม
นัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำยามาให้พี่พี่ไปตรวจสอบให้ว่ามันเป็นยังไง
เอาไว้ก่อน
ข้างล่างมีคอมอยู่ใช่ไหม
มีมีอยู่มีอยู่
อย่าเยี่ยวนะดิมอย่าเยี่ยวใส่ขวดนะดิม
ไป ฮะอะ
เฮ้ยใครจะไปรู้ว่าอาจจะมีสารผสมฉี่ในนั้นก็ได้
เอ้ย
บ้านะ
โอ้ย
ไป
อีก
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาอัปเกรดเหรอเนี่ยห้องเราเอาแบบเอาแบบอัปเกรด
เฮ้ย คือมึงไม่ได้เข้าแลบนานไงเพื่อน
เอ้าปีเก้าความสามารถเพิ่มอ่ะเนี่ยสุดยอดไปเลย
ไอ้เก้ามีน้ำยาอีกเหรอเนี่ย
โทษทีกับน้องเกียวเพลินไปไหนฮะ
มันมีน้ำยาด้วยเนี่ยนะเก้า
กูทดลองเองอันนี้
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตรวจในคอมแป๊บ
ว้าว
นี่ไงเนี่ยเอาไอ้พวกนี้มาผสมกันเนี่ยใช่ไหมนัด
อะไรมาใหม่
มาแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยเข็มฉีดยา
เออทุกคน
แหวก
ไอยาตัวเนี้ย
ว่า
อือฮึ
คือเราเคยเห็น monster ตามปกติไหมที่มันจะมี creeper ซอมบี้ แม่มด
อ๋ออ๋ออ๋อ
แมงมุม
อืม
แต่อันเนี้ยมันเป็นชนิดแบบว่าผสมกันอะ มันเอ็กกันอะมันคูณกันก็คือว่าอันนี้ถ้าเกิดใครกินเข้าไปมันจะไม่มีผลข้างเคียงหรือไม่มีอะไรทั้งนั้นเราสามารถกินแก้ได้แต่อันนี้ถ้ากินเข้าไปแล้วเราจะเป็น
อืม
spider บวกกับแม่มดก็คือแมงมุมผสมแม่มดนั่นเอง
เฮ้ย
แต่จะไม่มีแต่จะไม่มันจะไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งนั้น
โคตรเท่แป๊บนึง
แต่แค่ไม่แน่ใจว่าถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะจำอะไรได้ไหม
น่าสนใจดี
นั่นแหละ
อื ม
แต่แต่มันมีมันมีอย่างหนึ่งคือถ้าจำไม่ได้จริงๆอ่ะก็คือกินยาแล้วกลับไปเป็นร่างปกติแค่นั้นจบ
แล้วแล้วแล้วถ้าถ้าเราแบบสมมติเป็นร่างนั้นและถ้าเราจำอะไรไม่ได้เราจะรู้อะไรด้วยเหรอว่าเราต้องกินยาไม่กิน
ก็เดี๋ยวพี่จับกรอกปากเอง
โอ้โห
ใช่มีน้ำยาอยู่
และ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 ใครจะเป็นคนกินกันนะ
ใครจะกิน
โอเคไม่เป็นไรผมกินเองก็ได้
เอาแน่นะ
เออผมแน่
แต่มันไม่แน่ใจนะว่ามันจะอันตรายขนาดไหนเพราะว่าไม่ได้ตรวจสอบมันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันปลอดภัย
เฮ้ยไม่เป็นไรเบื่อร่างมนุษย์ละอยากเปลี่ยนร่างบ้าง
เอาแน่นะแน่ใจแล้วนะ
ใช่แน่ใจแล้วยังไงล่ะ
โอ้
อ่างั้นเองมานี่
โอเค
โอ้
ไอ้ก้าวออกไปก่อน มันต้องทำการทดลอง
โอ้
อานัทนัทอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวพี่สั่งให้กินค่อยกินนะเอาไป
โอ้
โอเค
ทุกคนออกออกเร็วออกออก
<laughs>
เอ้า
เออ
เออแปลกเว้ยทำไมยูไม่พูดเลยวะ
อืม
นี่
มามานี่นี่
เฮ้ยไม่รู้อ่ะช่วงนี้ก็มีคนใหม่อ่ะดีม
หืม
สงสัยอยู่ในร่างนี้แล้วเป็นใบ
เอาละนัด แป๊บนึงนะกดก่อนได้ยินใช่ไหมอุ้ย
อ่ะฮะ ได้ยินได้ยินได้ยิน
ไม่ต้อง
โอเคแป๊บนึงนะโอเค ถ้าพร้อมแล้ว นัดเอาเลย
โอเค
บอกว่ากดถ่าย
อ่ะอ่ะกูกดแล้วนะ
เรียบร้อย จะเป็นไงวะ
โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ
what เดี๋ยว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 ชิบหายแล้ว
หาแล้ว
อะไรอะเป็นตุ๊กตาไม่ไม่เป็นตุ๊กตามานี่ไปไปเป็น นัด ฮัลโหลจำอะไรได้ไหมนัด
อืมอืม
อ้าวชิบหายละ
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างนี้หยิบลองสักพักถือขวดพิษดีม
ชิบหายละ ไม่หรอกฟังภาษาไทยได้ไหม
อืม
อืม
พยึกหน้าทีดิเข้าใจพยึกหน้าหน่อย
เฮ้ยเข้าใจว่ะงั้นเดินเดินไปตรงข้างหน้า
อืม
อือหือ
เดิน
คำนอนสอนง่าย
เดินเดินไปขึ้นขึ้นข้างบน ใช่ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ
โคตรเท่
โอ้
บอยรู้แล้วเราทำการทำทำขายด้วยกันวะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่นัด <laughs> นี่ไอ้นัดมาถึงขวดยาหรือว่าไง
ไม่ใช่เราจะขายขวดยาไม่จะแต่เราต้องทดสอบก่อนไงว่ามันทำอะไรได้บ้าง อา
ไม่แล้วมันอ่ยู่ได้กี่ชั่วโมง
ไม่แน่ใจวะ
เอ้ยลองดูก่อนก็ได้
ก้าวจับเวลาเลย
ฮะ
จับเวลาเลยเพื่อน
ตั้งแต่เมื่อกี้เออน่าน่าจะจับตั้งแต่เมื่อกี้มึงไม่ให้ก้าวจับตั้งแต่เมื่อกี้
เออ กูจับ
เอา
วะ
ก็นับแบบ
กูจับละกูจับละ
อืมโอเค อ่าอืมอืมไปข้างบน
อืม
นี่มันเหมือน robot ยังไงไม่รู้อะ
อู้
เอ้ยดีมันมีแบบยายาที่แบบว่าให้เป็นผู้หญิงแบบสวยๆป่ะอื่นๆมาเลยนะ
ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน เอาแล้วมึงเคลียร์เองนะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ่างั้น ต่อยไอ้บอยทีหนึ่ง
เอ้ย
<laughs>
อ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ต่อยไอ้เก้าสองที โอ้โหต่อย
แง่ไม่ได้ยินฉันหรอก
ต่อยต่อยข้าทีหนึ่ง มันไม่ต่อย
ไม่ต่อยเฮ้ย
โอ้ย
แบบว่า
อือหือ
เอาอันนี้ก้าวตีอันนี้ให้ก้าวตี
ตีกูเหรอ
ไม่ใช่
อ่ารู้แล้วรู้แล้วเราทำการไปออฟฟิศก่อนไป
ว่า
มาออฟฟิศ
ไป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 
ตามฉันมานั่นแหละ ไป เราจะทำการไปออฟฟิศกันเถอะทุกคน มาทางลัดนี่แหละ ไอ้นั้นมันจำอะไรไม่ได้จริงดิ นัดจำอะไรได้ไหม โอเคไม่ใช่นะแล้วแหละ มันคงเป็นร่างอื่น
กูไม่น่าใช่นัดละ มันคงเป็นมากกว่านั้นละ
เฮ้ยคิดเลยออกแล้วคิดเลยออกแล้วคิดเลยออกแล้วบอยอ่า
อะไรขี้ขี้ออกอ่ะ
อ่ามนุษย์ แมงมุมแม่มด เจ้าไปทำอาหารให้ข้าประมาณหนึ่งสองสามสี่จาน
อืม
อืมว่านอนสอนง่ายดีเว้ย น่าจะอร่อยน่าดู
อืม
เฮ้ยไม่ดูมันทำอาหารเหรอ
เออเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้าพวกแม่มดกับแมงมุมสำหรับอาหารของมันนี่ไม่ใช่อาหารคนด้วย
เฮ้ยไม่แน่เดี๋ยวบอกก่อนเฮ้ย อาหารคนนะ โอเค ไป
เออ
นั่งรอเฮ้ยมีไอติมชิวๆนี่นั่งกินเลยแล้วกัน กินไหม
นี่
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนยุยจะชอบนะ
ชอบอะไรวะอ๋อเออวะนั่งดูอยู่เนี่ย
เหมือน ใช่
อืมอร่อย
แล้วว่าแต่ยาเมื่อไหร่เนี่ยครับยากูเมื่อไหร่จะหมดฤทธิ์เนี่ย
เฮ้ยเออเออ
อะไร
เมื่อกี้หูหยาบ อืม
หนักของเล่น
เหรอ
อืม
อืม อืมอร่อย ไม่กินอ่ะอ่ะเนี่ย
อืม อืม อ่าเตเอาไปเถอะเพื่อนเต็มปากกันนะเพื่อน
อืมเอาเลย
มากชิบหายเลย
อืม โอ้ไม่กินกันเหรออ่ะยุย ลองมากินดูอร่อยอร่อยจริง เฮ้ยมาแล้ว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 อาหารมาแล้วไอ้ก้าวเร็ว อุ้ยเค้กโอ้โห
โอ้โหเค้กมาเป็นก้อนเลย
โอ้โห มีอะไรอีก
อืม
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยราเมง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 ถอยถอยถอยราเม
ราเมงเหรออุ้ย เฮ้ยจะ
อะไร
งกูราเมง
กิน
ราเมงกู
ก็ได้
กู
กินเบอร์เกอร์ก็ได้
อืม
โหบอยแม่ง
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยไม่ใช่เล่นเล่นเฮ้ย
เดี๋ยวกูขอลองกินก่อน ลองลองดู ลองกิน อืม
อืม เฮ้ยรสชาติ
เฮ้ย
อืมอืม
เปิดร้านขายได้เลย
อร่อย อืม
สุดยอด
อร่อยอร่อยจริง
อ่าให้ให้ให้ตะกี้ให้ตะกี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 ้
แหม
เฮ้
มึงไม่อยากตัดคลิปก็บอก
มึงคิดเหมือนกูวะล่ะ
มันจะตัดเป็นเหรอวะ เอ้ามันเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย
เอ่อ
เอ้ยเดี๋ยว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 
หือ
อะไรอ่ะ
โหเหนียวเหนียวเนอะเนอะอ่ะเอาดูดิ
เย้ยมันหยีๆอ่ะ
งั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับไปเอาห้องทดลอง
นะ ก็ได้ อืมตัดคลิปให้หน่อยคอมไอ้บอย
จะไม่คมกูดิคมดีมคมไอดีมใช่คมไอดีมคมไอเก้าก็ได้
คอมไอ้บอย คอมไอ้เก้าใช่คอมไอ้เก้า
อ่ะทำทำไปเถอะ
นี่คอมไอ้เก้าอยู่นี่
เออผัวเมียกันเนี่ยเนาะก็ทำได้นี่
อุ้ย
วู้ฮู
เฮ้ย
้
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหกระตุกเฉยเลย
รู้แล้ว เจ้าแม่มดเจ้าลุกก่อนใช่
กระตุกเฉยเลย
เจ้าสงสัยน่าจะเหมาะกับการยืน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ
เดี๋ยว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 
เจ้ายืนตัดคลิปซะ
เก็บเค
อะไร
เก็บเคแป๊บเดียว
เฮ้ย นี่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีตัดไปครึ่งงานแล้วเนี่ยโอ้โหมันเกินไปปะเนี่ย
เฮ้ยเสร็จคลิปสองแล้วเนี่ย
อ่าโปรเจกต์หนังโปรเจกต์หนังเราไปไปตัดคอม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 ใครดีอ่ะคอมกูก็ได้อ่ะมา
ของไอ้ดีมเออ
คอมมึง
เอาเอาเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออกก่อน
อ่านี่ครับเชิญครับพี่อ่า
เก้าอี้กูเก้าอี้เก้าอี้กูเก้าอี้กู
อ่ะเอาฝากของกูด้วย
อ้าวมึงฝากของมึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะขอกินกาแฟก่อน
เออนะ
อะไรบอย
อุ้ย
แต่นี่มันคืออะไรวะ
โอ้ย โอ้ย
อื้อหือ
หมด
แหละ
หมดละ
แหละ
เฮ้ยกูว่ามันน่าจะถึงเวลาที่แบบว่าให้นัดกลับไปเป็นร่างเดิมแล้วนะ
ยังไงอะ
ไปแลบ
ไอ้น้ำมันนั่นเหรอ
อืม
ใช่ได้เหรอ
ใช้ได้
โหยก้าวมึงก็โอ้โห สมเป็นหมาจริงๆเลยมึง
เนี่ย ไอ้ก้าวมันชอบเล่นของอย่างเงี้ยโอ้แลบกูจะพังก็เพราะมันเนี่ยแหละมาเฮ้ยลืมบอกให้มันตามมา
เดิน
เอ้า บินได้ไงอ่ะ
เอ้ากูมีปีก
กูก็มีปีก ช่างมันเถอะ
อ่ะ
ไป
ไปเถอะวิ่ง
เจ้ามนุษย์แมงมุมแม่มดตามเข้ามา
อ่า
ไป เดี๋ยวนะกูกินน้ำแรงขนาดนั้นเหรือว่ามันคอมันติดเนี่ย
ใช่
ช่างมันเถอะ ไป
ไป
อ่าตามฉันมา เก้าเออเดี๋ยวเรายังไม่ได้ปรุงยาเลยอะลงไปก่อน นั่นแหละ
ไม่เป็นไรกูปรุงแป๊บเดียว
เอาเอาเอออันนี้อาจอาจเป็นส่วนผสมสุดท้ายเปล่า
ฮะ
กูปรุงแป๊บไม่เป็นไรกูปรุงแป๊บเดียว
อันเนี้ย
อันไหน
ไอ้เครื่องเนี้ย
เออว่ะ
จะเป็นส่วนผสมสุดท้ายก็ได้นะไอ้ก้าวลองวิเคราะห์ดิ
อืมลองดิ
กูทำยาเสร็จแล้วเว้ย
เอาเอาก้าวลองวิเคราะห์ดิ
อ๋อเสร็จแล้ว
ไม่กูบอกให้วิเคราะห์ไม่ได้บอกให้สั่งหมาเย็ดไหม
กูทำเสร็จแล้ว
<laughs> มึงก็รู้มันเป็นคนยังไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตุ๊กตามึงไม่เอากลับบ้านแล้วนะเอามาแล้ว
เดินได้
เฮ้ยเออ นี่ไงนัด อย่าเพิ่งเปลี่ยนร่างนะอยากเห็นน่ะ
เอาละ
ชิบ
ตาตา
อ่าเอาเลยไหม
เอาเลย
ขับเข้าไป
หืม
ชิบ
เอาละสามสองหนึ่งไปละ
เอา
โอ้โหโคตรเร็วเลย
นัด จะได้ยินเลยไหม นัด
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องห้องไอ้นี่ก่อน
กลับล่าง เฮ้ยยากูมันน่าจะได้ผลนะ
ฮัลโหล ชุบชุบนัด
กลัวไม่ได้ผลว่ะ ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยได้ยินเสียง
เอ้ย
ไม่กลับบ้านสักที
เปิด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  ล็อกล็อกห้องล็อกห้องล็อกห้องโอเคล็อกประตูแล้วล็อกประตูแล้วล็อกประตูแล้ว
ขอห้องก่อน นัดได้ยินเลยไหมเฮ้ย
อ่ะไงไงหดเลยแค่นั้นนะ
เอาพี่
เอ้า
เอาเอาทำไมพี่ตัวใหญ่ขึ้นนะ
นัด จำอะไรได้ไหม
จำจำไม่ได้เลย
เออ
อ่ามึงไม่ได้มึง
นะเดี๋ยว และสิ่งที่อ้วกให้พี่นี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ
อืม
ไม่นั่น ของใครอะอยากอยากเข้ามาใกล้ได้ไม่ใช่ของผมนะ
อะไรวะเนี่ย
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาไปตรวจก่อนก็ได้มั้งเผื่ออาจจะแบบว่า
ได้ เดี๋ยวแล้วมึงไม่เอาแฟนมึงอุ้ยถือมีดด้วย ชิบชิบหายละ
โอ้
เชฟไปกินเลอร์บอลเนี่ย
นัดเอาไงดีวะเนี่ย
อืม
มันเหมือนตุ๊กตาถือมีดเลยมึงไปใส่อะไรให้ยุยปะเนี่ยสารเคมีอะไรเนี่ย
วิ่ง
ไม่พูดกับใครเลยเนี่ย
เป็น
เออ
เฮ้ย
ปีศาจ
ไอ้ยยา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 ย
ใช่แล้วดีม
เฮ้ยบอยบอยเดี๋ยวเมียมึงเป็นตุ๊กตาผีไอ้บอยบอย
อะไร
อืม
ไอ้อย่าฆ่ากูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูดีแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่อยู่ใส่เคมีอะไร เฮ้ยบอย บอยเฮ้ย
เย้ยเงียบอยู่เฉย
คนหรือหมาวะเนี่ย
โอ้
ชิบหายแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เอาสารเคมีอะไรไปให้มันเนี่ย
ไม่รู้ก็โดนกันหมดนี่
มันแต่อยู่ผิดปกติเนี่ยดูดิ
โอ้โห เก็บมีด โอเคทุกหัว
ลูกลูกหัวด้วย
โอ้
เฮ้ย
อย่าเก็บ
แล้ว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 เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
ตายอะ
โอ้โห
เก็บ
ไม่ได้แล้วพายูไปไปห้องปกติเลยปะ
มา นี่ไงไอเนี้ยกูตรวจสอบเมื่อกี้แล้วมันเป็นไอนี่ ของไอส่วนผสมชิ้นสุดท้ายของสุดท้ายอันสุดท้ายเอาไป
มันคืออะไรนะ
ส่วนผสมอันสุดท้ายของยายนั่นไงที่เราทำเนี่ย
รอ
แก้ที่เราเป็นตัวเล็กอยู่เนี่ยเออตรวจอยู่เมื่อกี้
แล้ว คือเก็บเอาไว้ว่างั้น
ที่นั้นพวกออกมาไง
อะไรของพวกมันวะ
ฮะ
เอาเอาไปใส่ในเนี้ยเอาไปใส่ในเนี้ย
ผมอ้วกอะไรผม
อ๋อ
ใส่ทำไมเราก็ได้ปกติอยู่แล้วนี่
หา
ไม่มันจะได้เป็นถาวรไง
อืมแต่
หายถาวรไงเข้าใจปะ
แต่เราก็อยากเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมนะ
เราก็แค่เข้ามาในนี้เหมือนเดิมแค่นั้น
โอเค
อ่ะ
ฮึบ อ่ะมึงลองเข้าไป เอางี้อย่าเพิ่งเข้ามึงทดสอบกับเมียมึงก่อนก็ได้เผื่อเมียมึงพูดได้
โอเค เดี๋ยวกูดึงก่อน
อืมดึงได้แหละอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัมไปตามอุ้ย
มานี่ มานี่
ไม่ไป
มานี่
ไม่ด้วย
ไม่ไป
ต่อต้านต่อต้าน
ต่อต้านเหรอ
ต่อต้าน
ต่อต้านเหรอ
บอยยัดเข้าปาก
ต่อต้านเอ้ยต่อต้าน
อืม
เฮ้ยปิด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 
เอาปิดทั้งคู่ไปเลย
ปิด อ้าวกิน อย่าออกมาปิดอยู่เอ้ยดันอ่ะ
ไม่กลับ
อ้า
อ่า
อะไรของมึงเนี่ยบอย
จุ๋ม โอ้
มันไม่ใช่แฟนมึงแล้วเนี่ยมันคือตัวอะไรไม่รู้เนี่ยนั่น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  บอย
ไม่น่าใช่แฟนกูแล้วแหละใช่
สารเคมีออกมาหมดเลยอ่ะ
เอาไงวะเนี่ย
Come on
เดี๋ยวไอ้เมื่อกี้ไม่ได้ผลเหรอวะ
ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย กูรู้แล้ว มึงสั่งให้ ร่างแฟนมึงอะนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูสามคนจัดการเองไป
ไม่ใช่เมียกูใครก็ไม่รู
นั่น้แหละมึงสั่งให้อยู่เฉยๆไปก่อน ไปเรามาทำสารเคมีอันต่อไปกันเถอะ
อืม
ไป เอาลงสิ
ไม่ ลงเว้ยอย่างนี้เร็วเกิน
ลงไปสิ
เดี๋ยวเอาสารไฮโดรเจนมาผสมกับอันนี้เอาฮีเลียมมาผสมด้วยนั่นแหละอันนี้
อ่าฮะ
อ่าเริ่มทำเลยเชื่อพี่ พี่อ่านมาแล้วถ้าเกิดมันไม่ไม่ปกตินะ
โอเค
ถ้าเธอเข้าใจความรู้สึกของฉันเธอคงไม่เมินสิฉันต้องเข้าใจสิเพราะฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ชอบเพราะการกระทำท่าทางสายตามาบอกจนฉันจะไปไม่รู้กี่รอบและมันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะใจของเธอจะเป็นของฉันและใจของฉันจะเป็นของเธออ่ะมันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะถ้าการที่ฉันจะมอบความรักดีๆให้เธอแล้วรับมันไว้อ่ะแล้วเรื่องราวตอนจบของเราสองคนมันจะเป็นยังไงวะใจของผมนั้นรู้ ว่าชอบเธอชอบมาทำหัวใจ